แซ่บหลาย
สวัสดีครับมื้อนี้ก็มาพบพ้อกันอีกแล้ว มื้อนี้ก็สิมาเฮ็ดเมนูตำถาดทะเล วัตถุดิบก็มีตามนี้เลยนะครับ มะละกอสับไปแล้วนะครับ กุ้งลวก มะนาว ผักชีฝรั่ง น้ำปลาร้า มะเขือเทศ เม็ดกระถิน หมึกลวก พริกแดงกระเทียม น้ำมะขามเปียก มะเขือ น้ำตาลปี๊บ กะปิ น้ำกระเทียมดอง ผงนัว น้ำตาลทรายขาว ครบแล้วไปเริ่มทำขั้นตอนแรกกันเลยเด้อ ขั้นตอนแรกนะครับตำพริกกับกระเทียมก่อนเลย ใส่มะละกอเล็กน้อยนะครับ ตำจนแหลกแล้วนะครับ ใส่กะปิลงไป ใส่น้ำตาลปี๊บลงไป ตำให้เข้ากันนะครับเชฟเปลี่ยนว่า พอยังครับ มา มาปรุงเครื่องกันนะครับ ใส่ผงนัวลงไป น้ำตาลทรายขาว น้ำกระเทียมดอง น้ำมะขามเปียก สามช้อนโต๊ะนะครับ บีบมะนาวใส่เลยนะครับ ใส่เปลือกลงไปด้วยเลยนะครับ พอก่อนนะครับ เดี๋ยวมันส้ม ใส่น้ำปลาร้าลงไปเลยนะครับ ส่งตรงจากหนองคายเลยนะครับ น้ำปลาร้า คนก่อนนะครับ เทลงไปเลยนะครับ ใส่มะเขือเทศที่ปาดไปแล้วนะครับ ลงไปเลย มะเขือครับ ใส่ลงไป ตำเครื่องทั้งหมดให้เข้ากันนะครับ
Okay.
ชิมรสชาติดูนะครับ อร่อยเหาะไหมครับ
อร่อยเหาะค่ะ
ใส่มะละกอสับลงไปเลยนะครับ ตามรวมกันเลยนะครับ ปรุงปรุงเลยนะครับ ไม่ใช่ดังโป้งลังนะครับ ใส่ใบผักชีฝรั่งลงไปเลยนะครับ ปิดท้ายครับ คนเอานะครับ เสร็จแล้วนะครับ เตรียมตักใส่ถาดไปกินกันเลยเด้อ เตรียมจัดใส่ถาดกันเลยนะครับ จัดถาดเรียบร้อยแล้วนะครับ ตักส้มตำที่เราตำไว้ราดเลยนะครับ
Okay.
ใส่เม็ดกระถินลงไปปิดท้ายนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ไปกินกันเลย กะเสร็จแล้วครับกับเมนูตำถาดทะเลโดยเชฟเจนสูตรนครพนมนะครับ จะชิมโดยเชฟเจนนะครับ ชิมเลยครับ
กินปลาหมึกกับ
เชฟเจนจะชิมปลาหมึกก่อนนะครับ กับส้มตำนะครับ ตำถาดใหญ่ๆนะครับ อ่า สุดยอดนะครับเชฟเจนว่า เชฟเจนจะชิมกุ้งแล้วนะครับ
อืมกุ้งก็อร่อย
เชฟเจนจะชิมหอยแล้วนะครับ หอยนี่เสริมมานะครับ
อร่อย
อืมกินกี่คำก็อร่อยนะครับ นะครับกระติบข้าวเหนียวประจำตำแหน่ง เปิดกระติบข้าวเหนียวร้อนๆนะครับ ห่อผ้าขาวอย่างดี ปั่นข้าวเหนียวแล้วนะครับ จำน้ำก่อนนะครับ อ่า อ่า
อร่อยจริงๆ
เชฟเจนยกสองนิ้วโป้งให้เลยล่ะครับ นี่ แซ่บบอ
แซ่บหลาย
ก็จบไปแล้วนะครับกับอีกหนึ่งเมนู ถ้าชอบใจฝากกดไลค์กดติดตามทางเพจ Facebook แซ่บหลาย Channel กับช่องทาง YouTube กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆนะครับ อย่าลืมกดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกๆการติดตามและรับชมนะครับ